ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 ให้ใจมีสติ รู้สึกตัวมีสมาธิในใจ กำหนดจิตอย่าให้แส่สาย ไปในอารมณ์ต่างๆ มีสมาธิอยู่ที่ พุทโธ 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 ก้าวย่างเดิน ยังมีสติ ด้วยความรู้สึกตัว ก้าวเท้าขวาพุท ก้าวเท้าซ้ายโธ ก้าวเท้าขวาพุท ก้าวเท้าซ้ายโธ ก้าวเท้าขวาพุท ก้าวเท้าซ้ายโธ สาธุ